เอ่อน้ำมันโลกปรับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์
<laughs> เมื่อคืน
เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากที่ธนาคารยุโรปปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้า ลงมาอยู่ที่ สามจุดสามห้า นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเฟดของสหรัฐจะลดตามเร็วๆนี้ น้ำมันก็เลยปรับตัวขึ้นแรง นิวยอร์กตลาดไนเม็กน้ำมันดิบนะ
ขึ้นไป หนึ่งดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์ค่ะ หรือว่าขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ลอนดอน
เบรนท์ลอนดอนก็ขึ้น หนึ่งจุดสี่หก ดอลลาร์ค่ะ หรืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปตกใจเพราะสิงคโปร์ลดครับ
ลดลง หนึ่งจุดห้าแปด ดอลลาร์นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ไม่ควรจะขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่เราอ้างอิงมันลงนะ
อ่าขณะเดียวกัน
ค่ะ
ผมก็ต้องบอกต่ออีก ประเด็นเรื่องดอกเบี้ย ประเทศไทยตอนนี้ยังคาดการไม่ถูกวันที่ สิบสอง มิถุนายนเนี่ยว่าธนาคารกลางก็คือแบงก์ชาติ เขามีคณะกรรมการนโยบายการเงินจะมีการตัดสินใจยังไงเรื่องดอกเบี้ยนโยบาย สองจุดห้า ลดหรือไม่ลดน้องไบรท์ แต่ อี ซี บี หรือธนาคารกลางยุโรป ลดดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกในรอบ ห้า ปี โดยที่เป็นการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามหลังธนาคารกลางของแคนาดา สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ที่เริ่มปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงหลังการปรับขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อควบคุมเงินเฟ้อช่วงหลังโควิดระบาด อี ซี บี ปรับการคาดการเงินเฟ้อมาที่ระดับ สองจุดสอง เมื่อวันพฤหัสบดี
จากเดิมที่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ระดับ สองจุดศูนย์ ค่ะ
และเมื่อธนาคารกลางยุโรปอย่างที่บอกไป ลดดอกเบี้ยนโยบายทำให้ถูกจับตามองว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้น
ของการผ่อนคลายนโยบายการเงินค่ะ แต่ภาวะราคาสินค้าที่พุ่งสูงแล้วก็แรงกดดันเรื่องค่าแรงเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดทิศทางเศรษฐกิจในยุโรปอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้ธนาคารกลางยุโรปต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนก่อนจะปรับลดดอกเบี้ยอีกครั้ง
อี บี ซี ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยแถลงว่า
การตัดสินใจด้านอัตราดอกเบี้ยจะอยู่บนพื้นฐานของการประเมินทิศทางเงินเฟ้อ โดยพิจารณาจากข้อมูลทางเศรษฐกิจและการเงินที่มีเข้ามา
อืม
พลวัตด้านเงินเฟ้อและความแข็งแกร่งของการเปลี่ยนผ่านนโยบายการเงิน
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่า อี ซี บี อาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งในปีนี้ก็คือกันยากับธันวา ขณะที่ตลาดเงินตลาดทุนคาดว่าน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งจากเดิมเมื่อตอนต้นปีเนี่ยคาดการณ์กันว่า อี ซี บี หรือธนาคารกลางยุโรปน่าจะปรับลดดอกเบี้ยมากกว่า ห้า ครั้ง
ท่านผู้ชมคิดว่าธนาคารกลางแห่งประเทศไทยจะลดไหม
<laughs>
อ้าว
เออค่ะ
คาดเดาสิเป็นยังไง แบงก์ชาติเพราะมีสองกระแส
ค่ะ
นักการเงินนักการธนาคารเขาติดตามดูอยู่เรื่องนี้ ท่านผู้ชมฮะ คือประเด็นนี้เนี่ย กรณีหลายท่านทีเดียว สนับสนุนแบงก์ชาติกับการความเป็นอิสระ คงดอกเบี้ยนโยบายไปมีเหตุจำเป็นด้านเสถียรภาพ อีกฝากหนึ่งเห็นไปแนวทางรัฐบาลคือลดดอกเบี้ยได้แล้ว อย่างที่ทราบกันอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไป